รถยางแบนนะครับ ตอนแรกสงสัยว่ามีคนมาปล่อยลมหรือเปล่านะ ตอนแรกสงสัยว่ามีคนปล่อยลมหรือเปล่านะครับ สูบครั้งหนึ่งแล้วก็ มันก็ขับได้นะครับ แต่ว่าวันต่อมามันก็แวบแบนอีกนะครับ ก็เลยใช้น้ำซันไลต์นะครับ ผสมกับน้ำซันไลต์ผสมกับน้ำนะครับ เช็คดู เจอรอยรั่วแล้วนะครับ รถยางรั่ว ตอนแรกสงสัยนะครับ ว่ามีคนมาปล่อยลม ตอนนี้หายสงสัยแล้ว ยางรั่วเช็คเบื้องต้นนะครับ